สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ บทความนี้เป็นส่วนหนึ่งของท่านสวพลเดชปิ่นประทีปได้กล่าวถึงบทบาทของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งอาจกล่าวได้ว่านี่คือนักรบสีน้ำเงิน หน่วยงานผู้ปิดทองหลังพระ ในคราวหนึ่งคณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดแก้ปัญหาความยากจนได้เชิญนายสะอาดนาวราชผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างมิ่งมิตรภาพหนึ่งเก้าหนึ่งอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรมารายงานความก้าวหน้าและปัญหาอุปสรรคภายหลังการเข้าประชุมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาตาม เอ็ม โอ ยู โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียน เก้าสิบห้า คนครู เจ็ด คนได้ริเริ่มการพัฒนาโรงเรียนด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำพื้นที่ว่างเปล่าเจ็ดไร่เป็นศูนย์การเรียนรู้ภายในโรงเรียนประกอบด้วยแปลงเกษตรผักสวนครัวและการเลี้ยงสัตว์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพเน้นการเรียนรู้ลงปฏิบัติและการมีส่วนร่วมกับชุมชนนักเรียนนำผลผลิตไปจำหน่ายในชุมชนได้รับความสนใจจากชุมชนมีเครือข่ายภาคประชาสังคมเข้ามาช่วยในระหว่างการรับฟังการบรรยายท่านพลเอกธงชัยสารสุขรองประธานอนุกรรมาธิการท่านเกิดไอเดียบางประการจึงยกหูโทรศัพท์ประสานกับหน่วยทหารพัฒนาในพื้นที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมในการสนับสนุนรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบหลังจากนั้นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบเอ็ดสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ต่างๆได้ลงสำรวจพื้นที่โรงเรียนในโครงการจำนวน ยี่สิบ แห่งโดยพบว่าอยู่ในวิสัยจะร่วมสนับสนุนโครงการเช่นนี้ได้จำนวน เก้า โรงเรียนเนื่องจากมีแผนงานโครงการหนึ่งนปคหนึ่งฟาร์มหนึ่งโรงเรียนหนึ่งชุมชนอยู่พอดีทั้งยังได้บรรจุเป็นแผนของหน่วยงานที่สนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา หก ปีอีกด้วยจึงนับได้ว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพัฒนาท้องถิ่นเป็นอย่างมากมาจนถึงปัจจุบันเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับท้องถิ่นและประเทศชาติโดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสืบต่อไป
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา